สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ทรายอยู่กัน2คนกับป๊าป๊านะคะ แล้วก็ เลยอยากมาทำอาหารที่เราสองคนชอบป๊าป๊าชอบกินสปาเกตตี้แม่ทรายก็ชอบกินอาหารไทยนะคะ เราก็เลยมาลงตัวกันด้วยการทำสปาเกตตี้หอยลายผัดน้ำพริกเผานะคะ พอดีว่า วันก่อนเราไปเดินที่คอสโก้เนาะแล้วก็ไปเจอหอยลายนะคะ มันถูกเนี่ย800 กรัมประมาณเกือบ900 กรัมอยู่ที่ 1,000 นิดๆนะ1,000 เยนนิดๆก็ประมาณ200 กว่าบาท ธรรมดาหอยลายนะคะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ขายในซูเปอร์นะคะ ประมาณ 10 ตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าเยนแล้วนะ ก่อนที่เราจะมาทำนะคะ เอาหอยลายไปแช่น้ำเกลือก่อน เพื่อที่มันจะได้แบบพ่นทรายออกมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือวันนี้ก็คือเป็น ยี่ห้อมาม่านะคะ เราจะใช้แค่ 1.4 มิลลิเมตรนะคะ ต้มแค่ 2 นาทีเอง เพราะฉะนั้นก็ ป๊าป๊าปิดทำไม เปิดไว้ เดี๋ยวจะต้มละ ต้มแค่ 2 นาทีเองนะคะ 1 มัด 100 กรัม แล้วก็จะต้ม 2 มัด 2 มัดพอเนาะป๊าป๊าเนาะ
อืม
วันนี้ให้ป๊าป๊าช่วยกันเข้าครัวนะคะ ระหว่างทำอาหารไปกินไปเนี่ยเราก็จะ
เอ๊ะสองสามดีกว่า
3
อืมหอยเยอะเลยอ่ะ
เอาเหรอ
อืม
ก็อยากกินหอยเยอะไม่ได้อยากกินสปาเกตตี้เยอะอ่ะป๊าป๊า
เยอะ
3เหรอ
อืม
3ก็3ต้ม2 นาที โอเคโอเค คนกินเยอะก็อย่างนี้
เส้นเล็กด้วย
แต่เส้นมันเล็กมากนะ เส้นแค่
14
1.4 มิลเอง
อ่า 1.4
ใส่น้ำมัน ทำ timer ไประหว่างต้มก็ใส่เกลือกับน้ำมันไปนิดนึงนะคะ เหยาะไปนิดนึง เพราะว่าเส้นจะได้ไม่พันกัน ทีนี้ก็จะมาผัดหอยลาย ใส่น้ำมันไปนิดนึง แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ ลงไปผัดเลย ผัดให้หอมก่อนนะ หอมหรือยัง
อืม ผมแล้วผมแล้ว
<laughs> ลืมปะลืม
เฮ้ย
ไอ้ป๊าป๊าทีนี้ก็
อืม
ใส่หอยลาย
อืม
หอยลายเต็มหม้อเลย อันนี้เสร็จแล้ว ขอนิดนึง ยกขึ้นมา
อืม
2 นาที
เฮ้ย
พักเลย
อืมใช่ไหมอืม
รอก่อนเดี๋ยวถ้าน้ำแห้งค่อยใส่ ใส่ตรงนี้ ถ้าหอยมันอะไรนะเปิดอะป๊าป๊า
อ๋อ
เมื่อกี้นะแม่ใส่ให้ป๊าป๊าไปหาซื้ออะไรนะใบโหระพาฝรั่ง เพราะว่าที่บ้านไม่มีโหระพาไทยนะคะตอนนี้กำลังหว่านอยู่แล้วก็ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่านะคะแล้วก็ อันนี้เป็นโหระพาฝรั่งที่หน้าบ้านมีอยู่ต้นนึงนะคะแต่ว่ามันมีไม่กี่ใบนะก็เลยให้ป๊าป๊าไปหาซื้อ ชอบหอมหัวใหญ่ก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปด้วยนะคะเพราะว่าจะได้กินผักไปด้วย ปิดฝานิดนึง ทำเองนี่น้ำมันพริกนะคะแม่สาย ทำเองเลยแล้วก็ เก็บไว้ในโหลแก้ว เดี๋ยวจะใส่ไปนิดนึงนะคะให้สีสวยแล้วก็มีความเผ็ด ป๊าป๊าเขากลัวไม่ค่อยเผ็ด
อืม
แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็คนอนิดหน่อยนะคะเพื่อความอร่อย เสร็จแล้วก็เป็นน้ำตาลค่ะ
โอเค
ให้ คนๆให้มันละลายแล้ว
น่ากิน
น่ากินป๊าป๊าพูดดิ
น่ากิน หอม น่ากิน
หอมคักแน่ โอเค ละลายเสร็จแล้วเราก็ใส่สปาเกตตี้ลงไป
หมด
ก็ป๊าป๊าบอกให้ต้มสามมาดูสิเต็มหม้อเลย
โอเค โอ้น่ากินน่ากิน
นะหายทีก็ตามสบาย น้ำไม่ต้องใส่แล้วนะป๊าป๊า
อ๋อ คีบじゃない
คีบหาย นี้
あ、そう。
ตามด้วยใบโหระพานะคะ ทีนี้ให้มันสุกอย่างเดียว เมนูนี้ไม่ได้เรียกแม่ย่านะคะเพราะว่า แม่ย่าคงกินไม่ได้เผ็ดนะคะ ที่ในซุปเปอร์มันจะมีหอยลายแบบต้มสุกแล้วนะคะมาจากต่างประเทศนะมาจากประเทศอะไรเอกวาดอร์อะไรอย่างงี้เนาะที่เราเห็นนะ
นี่ใส่จาน
ใส่จานค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน กินไปเมาไปนะวันนี้ เชฟมิชลิน มิชลินสตาร์ ทำเมนูสปาเกตตี้ผัดหอยลายค่ะ
はい。
มีการหมุนจาน
うん。
อ๋อดูน่าอร่อยนะเนี่ย ป๊าป๊าต้องชิมไหม
うん。
ต้องชิมไหม
うん。いいよ。
มั่นใจว่าฝีมืออร่อยนะเราไม่ต้องชิมนะ
うん。
มาทั้งต้นเลยลืมนึกว่ามัน เอ๊ะเมื่อกี้เราว่าเราเด็ดแล้วนะทำไมมันมาทั้งต้นนี้
あ
มันร้อน เปลี่ยนบรรยากาศดูกินไปด้วยชมสวนสวยๆไปด้วยป๊าป๊ามีอันนั้นทาบาสโก้ นี่มันอาหารไทยไม่ใช่อาหารฝรั่ง
あ、そう。でも、カニペッタよ。
เอ้ย อยากใส่ก็ใส่
よし。
โอ้ย
あ、そう。
โอ้ ไม่ได้กิน
お母さん、お母さん。辛い。
ไม่ค่อยเท่าไหร่ กินเลย
うん。辛い。
ไม่ได้แบบขนาด ไม่ได้กินนานมากปกตินะคะเวลาถ้าแม่ใส่จะกิน หอยลายผัดพริกเผาอ่ะก็จะซื้อเนื้อหอยลายมาเพราะว่า หอยลายของที่นี่มันจะมีเยอะมีมากมีน้อยตามฤดูกาลนะคะช่วงนี้เป็นฤดูของหอยเนาะป๊าป๊าเนาะ
うん。
หอยตลับหอยอะไรอย่างเงี้ยจะมีเยอะ แต่มันก็แบบ กินแบบญี่ปุ่นอ่ะคือกินแบบเต็มที่บ้านเราไม่ได้นะอะไรก็แพง
うん。
อร่อยใช่ไหม
うん。うん。อร่อยมาก
อร่อย หอยลายมีเปลือก โอชาชิบุริ ธรรมดาเห็นแพ็คเล็กๆเนี่ยนะเอามาทำอะไรก็อะไรอะ มาทำเป็นอะไรมิโซชิรุเนาะป๊า
味噌汁。うん。
ไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่
うん。チヂミだよな。
วางหอยบาดปาก ไม่ค่อยเผ็ดนะป๊าป๊า
อันนี้เป็นอาซาลีใช่ไหม
หอยลายภาษาญี่ปุ่นเรียกอัสลิ เมื่อก่อนเราอยู่เมืองไทยเราก็กินบ่อยนะป๊าป๊าเนาะ เมืองไทยอ่ะ มีร้านขายสปาเกตตี้แต่เขาจะทำเผ็ดกว่านี้ เรา
อืม
อันนี้น้ำพริกเผาเราก็ เป็นน้ำพริกเผาของอะไรนะยี่ห้ออะไรนะมันก็ รสชาติไม่ค่อยเผ็ดนะคะ พริกที่ผัดก็ไม่ค่อยเผ็ด อ๋อป๊าป๊าเติมทาบาสโก
เย่เปรี้ยวด้วยอย่างเงี้ย
อันนี้มันจะออกเผ็ดหวานป๊าป๊าเติมเปรี้ยวเข้าไปรสชาติอะไรต้มยำ
อืม โอ้ มีกลิ่นมีกลิ่น อืม
บ้าจังทำไม ทำอะไรแม่ทำอะไร
เก็บ บิวใหญ่ ไม่คิดดูบิวอะไร
พูดถึงต้นไม้เราสูงแบบนี้ก็ดีเนาะ
อืม
คนก็มองไม่เห็นในบ้าน นะ
อืม
เวลาเราเปิดผ้าม่านแบบเนี้ย คนมันก็ ไม่สังเกตมันก็ไม่เห็น
อืมそうだよ。うん。
ป๊าป๊าทำ3ห่อ แต่มันก็อร่อยนะ
うん。
อร่อยอ่ะ
うまい。อร่อยมากครับ หยุดไม่ได้
<laughs> อร่อยจนหยุดไม่ได้เหรอ
อืม
ป๊าป๊าเป็นคนชอบกินสปาเกตตี้ใช่ไหม
อืม
สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งกระเทียมก็กินได้ ใส่อะไรป๊าป๊าที่ป๊าป๊าชอบใส่แฮม
พริกแห้งพริกแห้งกับแกง อืมそうそうペペロンチーノ。
เปปเปอรอนชิโน่ พริกแห้งกระเทียม
うん。
แอนโชวีแค่นี้ป๊าป๊าก็อร่อยได้แล้วเนาะ
うんうん。アンチョビ。お、アンチョビか。そうか、ちょっと待ってな。
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรแปลกๆอีกละ อย่าบอกนะใส่วันนัตโต้ <laughs> อะไรอ่ะป๊าป๊า
塩辛ブラ。
ชิโอกะระ พอพูดถึงแอนโชวีเอาละชิโอกะระมาละ ชิโอกะระทำมาจากอะไรป๊าป๊าบอกคุณผู้ชมด้วย
อันนี้ มาจาก ริบาร์ ริบาร์ใช่ไหม ขนปลา คล้ายๆทูน่าน่ะตัวใหญ่
อันนี้ทำมาจาก
ข้างในปลา
เครื่องในของปลานะคะ เป็นพวกกระเพาะแล้วก็ พวกอะไรอะเครื่องในเนาะเป็นพวกตับอะไรพวกเนี้ย รสชาติมันจะเป็นยังไง ก็คือจริงๆมันเหมือน อะไรนะ ไข่ปลาอะไรนะ เครื่องในปลา
だってこれทำที่ใจ
โอ้
เมืองไทย
ยี่ห้อนี้เขาบอกว่าทำมาจากเมืองไทยนะคะ เหมือนบ้านเราอะที่คน ภาคเหนือภาคอีสานอะเขาทำไอ้นั่นอะ
カツオカツオ
อะไรนะไข่ป่าฟักอะเขาก็จะเอาเครื่องในปลาไปดอง แล้วเวลากินก็จะหั่นข่าตะไคร้หอมแดงอะไรใส่แล้วก็ประมาณนั้นอะ
うん。これは
ไม่ได้กินนานแล้วอะไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างนะลืมใส่มะนาว
これอันนี้ カツオ
ปลาทูน่าหรือปลามักกุโระ
マグロじゃないよ、カツオ。
คาซึโอะ คาซึโอะก็เป็นปลาทูน่าเล็กใช่ไหม
ああ、そうそうそう。
เล็กแต่ว่าปลาโอหรือปลามักกุโร่ก็เป็นปลาทูน่าตัวใหญ่ แสดงว่าเมืองไทยได้เยอะสิงั้นอะแล้วเขาเอาเนื้อไปทำอะไรเนาะเมืองไทย
うん。เค็มเค็ม
เมืองไทย
เนื้อは
ทำอันนั้นเปล่า ทำเฟรกไหม
มา ปลากระป๋องอะไรอย่างนี้
เออใช่เนาะทูน่าปลากระป๋องอะไรเงี้ยเหรอ
อืม
รสชาติมันจะเป็นยังไงอะขอชิมหน่อย
อืม
ป๊าป๊าชอบนะแต่ไม่ใช่ไม่เคยกินอะเห็นมันดิบๆอย่างนี้ก็ไม่กล้ากิน
เค็มมากเลยเค็มมากเลย
อืมมันเค็มขนาดนี้กินได้ยังไง
กินกับข้าว
อืม
ไม่ได้กินเปล่าๆ
แล้วมันไม่มันมีแต่ความเค็มอะมันอร่อยตรงไหน ถ้าเป็นของไทยอะอะไรเขาเรียกอะไรนะขี้ป่าฟักอะไรนะ
อืมเหม็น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 
อืม
คนที่เหม็นเหม็นอ่ะ
งั้นป๊าป๊าก็กินปลาร้าสิปลาร้าก็เหมือนกัน
ไก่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 อืม
อืม
โอ้ยแชมเปี้ยน
อะไรมันจะกินเยอะขนาดเนี้ยหมดหม้อหรือยัง
หมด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 
หมดหม้อแล้วโอ้โห
อืม
ป๊าป๊าน่ะชอบดูรายการคนกินจุอะ ก็เลยชอบทำตามเขาหรือเปล่าเนี่ยที่กินเยอะ
ไม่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  อร่อยอร่อยอร่อยถ้าไม่อร่อยก็ไม่กินอยู่
ๆนะ ชอบไอ้ดูไอ้นั่นนะอะไรนะคนญี่ปุ่นเรียกอะไรนะรายการอะโอกุ้ยเหรอที่แบบ
อืม โอดุยโอกุย
โอกุย <laughs> ที่แบบคนผอมๆแล้วก็กินเยอะๆเหมือนกับแบบต้องกินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวทีละ3
ฟู้ดไฟท์ฟู้ดไฟท์
กิโลอะไรเงี้ย
ที่เมืองไทยก็มีร้านคาเร่นะ
อืม
ร้านคาเร่4 กิโล5 กิโลอะไร
อืมคนไทยคงไม่มีใครไปนั่งกินหรอกมั้ง
นั่นแต่แชมเปี้ยน
อืมแชมเปี้ยนญี่ปุ่นเหรอ
หรือ แชมเปี้ยนคาเร่หรือชื่อนะ
อื แล้วใครไปนั่งกินคนญี่ปุ่นเหรอ
อืม
เพราะคนไทย
คนไทยด้วยสิแต่อยู่มีร้านอะอยู่กรุงเทพนะ
อยู่แถวไหนไม่รู้หมาม่าไม่เคยไปดู
คุณพิจารนะ
คราวหน้าป๊าป๊าก็ลองไปกินดูสิ
อืมลอง知らなかった。น่าจะ ใกล้ๆสยามหรือเปล่านะ
อาจจะต้องแถวที่คน พลุกพล่านหรือมั้ง แล้วคนไทยก็ไม่ได้แบบกินคาเลเป็นทุกคนนะป๊าป๊า
うん。でも、คนไทยชอบカレーだよ。結構。
ก็ไม่ได้ทุกคนไงเพราะบางคนเขาก็ไม่เคยกินใช่ไหมก็ไม่รู้รสชาติเขาเป็นยังไง เรายกจานกับข้าวมานั่งกินชมสวนนะคะให้ทุกคนได้ชมสวนด้วยแล้วก็ ตรงนี้นะคะเป็นสวนครัวที่แม่ทรายปลูกนะปีนี้ก็จะมีผักบุ้งนะคะแล้วก็หว่านกะเพราขาวกะเพราแดงไว้แล้วก็ปลูก ถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วพลู แล้วก็เป็น บวบเหลี่ยม แตงกวา
กีวีด้วยคือมีกีวี
ผลไม้อะนะ
อืม
มีนกมาทำรังแล้วก็มีไข่มีลูกนกด้วยแม่นกก็เอาคาบอาหารมาให้
อืมอืม
มีอยู่ตรงต้นบ๊วย
อืม
แต่ว่าไม่อยากไปรบกวนเขาเนาะ เขาก็หาที่ปลอดภัยมาทำรังครับน่ารักมากเราไปส่องทุกวัน เยอะมากอิ่มวันนี้หอยลาย830กว่ากรัมก็ประมาณ8ขีดกว่ามันรวมเปลือกด้วยไง
あ、そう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 。
เนื้อมันนิดเดียวเอง
うん。
แล้วก็ อะไรนะสปาเกตตี้เส้นสปาเกตตี้300กรัมก็คือ3ขีดนะคะหมดเกลี้ยง
パパกินแค่150
250
ใช่
อยากจะออกคลิปบ่อยๆแต่
จริงๆパパก็พูดเยอะๆนะครับแต่มี ทั้งหมดคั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 ดแล้ว คิดว่าพูดน้อยนะครับ นั่นเด็ก
พูดอะไรเยอะๆๆๆปิดให้หน่อย
เขาหน้าคิดว่าอะไรนะ
ให้
คิดว่าลูกจะขับมา ถ่ายวิดีโอด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวถ้าลูกมานะคะแม่ทรายกับป๊าป๊าก็จะหาคลิปสนุกๆมาทำให้ชมนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ